สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีตุลผู้ที่เกิดราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีตุลนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีตุลครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักแรกเดือนธันวาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคม ปี 2566 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีตุลในช่วงปักแรกเดือนธันวาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ The Magician ถ้าหากว่าทุกท่านเองนั้นดูรูปตามหน้าไพ่ใบนี้ให้ดี ด้านบนศีรษะของผู้ชายคนนี้มีเครื่องหมายเลข 8 แนวนอน นี่คือเครื่องหมาย Infinity นั่นเองนะครับ ก็หมายความว่าเป็นคนที่เซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นนั่นเอง มือด้านขวาของผู้ชายคนนี้ยังถือคทาปลายด้านหนึ่งของคทาชี้ขึ้นไปบนฟ้า อีกปลายด้านหนึ่งของคทาชี้ลงมาบนดิน นั่นก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีตุลนั้น เป็นตัวกลางระหว่างเบื้องบนลงมาอย่างโลกมนุษย์นั่นเองนะครับถ้าหากว่าผู้ที่เกิดราศีตุลนี่นะครับไปเอาดีทางด้านของการเป็นหมอดูไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ใดแขนงใดก็ตามแต่จะเป็นคนที่ทำนายทายทักได้อย่างแม่นยำในอนาคตนั้นจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง มีคนรู้จักกันทั่วประเทศอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ The Magician นั้นยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีตุลนั้นเป็นคนที่มีเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นมากๆ บางทีนะครับผมลางสังหรณ์ของท่านนั้นอาจจะมาปรากฏในความฝัน คือฝันแม่นยำอย่างนี้เป็นต้น หรือไม่บางทีมันอาจจะเกิดความรู้สึกอะไรบางอย่าง อยู่ในความรู้สึกนึกคิดของท่าน แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับดังนั้นผู้ที่เกิดราศีตุลนี่นะครับดวงชะตาของท่านในช่วงของเดือนธันวาคมนั้น ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปทางด้านของสิ่งที่ดีหรือว่าไม่ดีก็ตามแต่นะครับ บางทีมักจะมีลางมาบอกเหตุนั่นเองนะฮะหรือว่าบางทีอาจจะฝันบอกเหตุนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่ The Magician นั้นยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีตุลนั้น เป็นคนที่มีความสามารถพิเศษด้านใดด้านหนึ่งพูดง่ายๆก็คือว่าอาจจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์ติดตัวมาด้านใดด้านหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับแต่ว่าข้อเสียของผู้ที่เกิดราศีตุลก็คือว่าถ้ามีไพ่ใบนี้ก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากวิตกกังวลนั่นเองนะครับ เมื่อไพ่ใบนี้มาปรากฏอยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center นั่นก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีตุลในช่วงปักแรกเดือนธันวาคมนั้น ตัวท่านเองจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆ เช่นเริ่มงานใหม่เริ่มโปรเจกต์ใหม่อะไรประมาณนี้ ขอให้ตัวท่านเองมีความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 ก็ด้วยเช่นกันนะครับผมนี่คือไพ่9ดาบไพ่9ดาบก็เช่นกันนะฮะว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีตุลในช่วงปักแรกของเดือนธันวาคมนั้นจะมีเรื่องให้คิดมากเครียดวิตกกังวลในลักษณะแบบนี้ผู้ที่เกิดราศีตุลครับตัวท่านเองนั้นควรที่จะรู้จักการปล่อยวางอดีตนั้นมันผ่านไปแล้วแก้ไขไม่ได้อนาคตก็ยังมาไม่ถึงอย่าเพิ่งไปพะวงมากนักให้อยู่กับปัจจุบันทำวันนี้ให้ดีที่สุดอะไรต่างๆนั้นจะดีขึ้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าให้ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านอาจจะเกิดขึ้นกับญาติผู้ใหญ่ญาติพี่น้องที่เป็นผู้ใหญ่ของท่านนั่นเองนะครับเพราะว่าตำแหน่งที่ 6 กับตำแหน่งที่ 3 ของไพ่ยิปซีนั้นนี่คือตำแหน่งของญาติผู้ใหญ่เช่นคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณอาหรือว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมก็คือที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 ก็คือไพ่ The Moon ไพ่ The Moon นั้นก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีตุลในช่วงปักแรกเดือนธันวาคมถ้าเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานขอให้ตัวท่านเองนั้นอยู่เบื้องหลังขอให้ตัวท่านเองนั้นคิดและวางแผนอยู่เบื้องหลังให้คนอื่นนั้นเขาออกหน้าจะดีกว่านั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่ The Moon นั้นผู้ที่เกิดราศีตุลที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการอยู่เบื้องหลังจะดีมากๆเช่นเป็นครีเอทีฟเป็นโปรดิวเซอร์เป็นผู้กำกับในลักษณะแบบนี้เป็นคนที่เขียนบทละครโทรทัศน์นะครับเป็นนักแต่งเพลงเป็นคนที่เขียนนวนิยายอะไรพวกนี้นะครับงานเบื้องหลังทั้งหลายนั้นตัวท่านเองจะมีอารมณ์ความรู้สึกที่แบบลึกซึ้งหรือว่ามีความคิดที่บรรเจิดเลิศเลอมากๆนั่นเองนะครับขอให้ตัวท่านเองนั้นปล่อยจิตปล่อยใจปล่อยอารมณ์ของท่านนั้นไปตามความรู้สึกนึกคิดของท่านไอเดียใหม่ๆของท่านงานที่ใหม่ๆของท่านนั้นจะเกิดขึ้นแล้วจะเป็นผลดีต่อตัวท่านนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่ The Moon นั้นถ้าเป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับสิ่งอาถรรพ์บางทีผู้ที่เกิดราศีตุลหลายๆท่านนี่นะครับผมอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการงานธุรกิจการค้าการขายพยายามแก้ไขแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีปัญหาต่างๆนานาเกิดขึ้นมากมายนี่นะครับขอให้ตัวท่านเองนั้นไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไหว้ในสิ่งที่ท่านนั้นเคารพบูชานะครับไปขอท่านนะฮะหรือว่าไปบนบานศาลกล่าวในลักษณะแบบนี้แล้วตัวท่านเองนั้นจะประสบความสำเร็จเพราะว่าไพ่ The Moon นั้นก็หมายความว่าจิตของผู้ที่เกิดราศีตุลนั้นสามารถที่จะสื่อไปถึงสิ่งลี้ลับเหล่านี้ได้นั่นเองนะครับไพ่ The Moon ยังตีความหมายได้ว่าเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของท่านนั้นถ้ามีโอกาสนะครับก็ควรที่จะเลี้ยงดูเขาบ้างหรือรวมไปถึงเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ที่ทำงานในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับปีหนึ่งก็ควรที่จะหาโอกาสเซ่นไหว้เขาบ้างสักครั้ง2ครั้ง3ครั้งแล้วแต่ที่ท่านนั้นพร้อมนั่นเองนะครับจะดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะบางทีคนที่ได้ไพ่ The Moon ในช่วงนี้จิตใจของท่านไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับก็หมายความว่าชอบฟังเรื่องลี้ลับชอบฟังเรื่องเล่าต่างๆที่เกี่ยวข้องกับภูตผีสิ่งลี้ลับอะไรประมาณนี้ก็ได้นั่นเองพูดง่ายๆก็คือว่าหลายๆท่านนั้นอาจจะเป็นสายมูหน่อยในช่วงนี้นั่นเองนะครับ ไพ่ The Moon นั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเช่นปวดหัวข้างเดียวเป็นไมเกรนหรือว่าน้ำในหูไม่เท่ากันทำให้การทรงตัวไม่ดีนะฮะบ้านหมุนนั่นเองนะครับหรือไม่ให้ระวังเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับคุณผู้หญิงนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกมดลูกคือปวดท้องในลักษณะแบบนี้ระบบการไหลเวียนต่างๆในร่างกายไม่ค่อยดีบางท่านนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องของประจำเดือนมาไม่ปกตินั่นเองนะครับส่วนคุณผู้ชายบางทีบางท่านนั้นอาจจะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกินหรือว่าดื่มมากจนเกินไปอาจจะมีอาการเจ็บปวดทางด้านของกระเพาะลำไส้อะไรประมาณนี้ก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Moon ครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่5ไพ่ Knight of Wands หรือว่าไพ่อัศวินถือไม้เท้าไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีตุลบางท่านในช่วงปักแรกเดือนธันวาคมนั้นอาจจะได้เดินทางไปพบปะกับลูกค้าไปพูดคุยกับลูกค้าโดยเฉพาะยิ่งคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายในช่วงก่อนที่จะสิ้นปีนี่นะครับอาจจะต้องไปพบปะกับลูกค้าเพื่อที่จะเอาของฝากไปฝากของขวัญปีใหม่ของขวัญวันคริสต์มาสไปฝากลูกค้าแบบนี้ก็ได้นั่นเองตัวท่านเองจะไม่ได้อยู่นิ่งนะครับจะต้องมีการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นอยู่ตลอดเวลาหรือไม่นะครับถ้าอยู่นิ่งอยู่กับที่ก็อาจจะต้องมีการติดต่อสื่อสารกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับสรุปแล้วถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้เดินทางบ่อยไปพบปะกับลูกค้าไม่ค่อยได้อยู่ที่ทำงานไม่ค่อยได้อยู่ที่ออฟฟิศอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 ไพ่ Page of Wands หรือว่าไพ่เด็กถือไม้เท้าถ้าเป็นทางด้านของจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของผู้ที่เกิดราศีตุลตัวท่านเองนั้นแม้ว่างานจะหนักแม้ว่าจะยุ่งนะครับแต่ว่าตัวท่านเองนั้นก็พร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะสู้พูดง่ายๆก็คือว่ามีความกระตือรือร้นมีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างมากนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็หมายถึงว่าตัวท่านเองนั้นจะมีไฟพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลุยนั่นเองนะครับไพ่ Page of Wands ยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีตุลในช่วงของเดือนธันวาคมนั้นมีโอกาสที่จะเดินทางไกลด้วยนะครับอย่างเช่นบางทีบางท่านนั้นอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดเพราะว่าในช่วงเดือนธันวาคมนั้นมีวันหยุดหลายช่วงหลายเวลาเหมือนกันนะครับบางทีบางท่านอาจจะไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนไปเยี่ยมญาติพี่น้องที่ต่างจังหวัดต่างพื้นที่ในลักษณะแบบนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ Page of Wands นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 นี่คือไพ่ King of Cup ไพ่ King of Cup ดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีตุลในช่วงปักแรกเดือนธันวาคมนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยให้คำปรึกษาแนะนำผู้หลักผู้ใหญ่ในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องของท่านที่เป็นญาติผู้ใหญ่อย่างนี้ก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นหัวหน้างานรวมไปถึงเจ้าของกิจการอย่างนี้เป็นต้นที่ให้ความช่วยเหลือยื่นมือเข้ามาช่วยนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยเหลือ support นะฮะไพ่ใบนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ แต่สิ่งที่ผู้ที่เกิดราศีตุลต้องระมัดระวังก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 นี่คือไพ่5ไม้เท้านั่นเองไพ่5ไม้เท้านั้นเป็นรูปของคนที่กำลังสู้กับมังกร ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีความขัดแย้งในที่ทำงาน ในการทำงานของท่านนั้นอาจจะมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย บางทีบางท่านนี่นะครับผมไปอยู่ในวงล้อมของความขัดแย้ง องค์กรของท่านนั้นจะมีความขัดแย้งค่อนข้างเยอะหน่อย แต่ว่าเป็นความขัดแย้งชั่วคราวนั่นเองนะครับ ขอให้ตัวท่านเองนั้นใจเย็นๆนั่นเองนะฮะและไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีตุลที่มีธุรกิจการค้าการขาย มีการลงทุนร่วมกับคนอื่น ให้ระวังว่าจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ มีความขัดแย้งเกิดขึ้นในวงหุ้นในลักษณะแบบนี้ก็ได้ ความขัดแย้งตรงนี้อาจจะไม่ใช่เฉพาะที่ทำงานเท่านั้น อาจจะขัดแย้งกับคนรัก อาจจะขัดแย้งกับคนที่อยู่ในครอบครัว ขัดแย้งกับเพื่อนบ้านอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ฉะนั้นต้องระมัดระวังแก้ไขปัญหาด้วยความใจเย็นนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของการเงินของผู้ที่เกิดราศีตุลกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของปักแรกเดือนธันวาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้นี่คือไพ่3เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่2ไพ่3เหรียญนั้นคือไพ่แห่งโชคลาภทางการเงิน แต่ว่าไพ่3เหรียญนั้นตัวท่านเองจะมีรายได้เข้ามารายได้ตรงนี้ไม่ใช่รายได้ที่เกิดขึ้นจากเงินเดือนหรือว่ารายได้ประจำนั่นเองนะครับอาจจะได้จากค่าคอมมิชชั่นค่าส่วนต่างค่านายหน้าค่าตัวแทนอะไรประมาณนี้สำหรับคนที่เป็นเซลล์เป็นนายหน้าอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นจะได้ส่วนแบ่งตรงนี้เข้ามานั่นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะขายสินค้าได้ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่สามเหรียญนั้นยังอาจจะหมายถึงว่าอาจจะได้เงินมาจากโชคลาภโชคลาภของผู้ที่เกิดราศีตุลที่จะได้มาก็คือได้มาจากไพ่เดอะมูนก็คือสิ่งลี้ลับไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางรวมไปถึงนะครับเทพเทวดาสิ่งที่มองไม่เห็นตัวจะให้โชคให้ลาภกับท่านมีโอกาสที่จะได้เงินมีโอกาสที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่อะไรประมาณนี้ก็ได้หรือว่าไพ่สามเหรียญนั้นยังหมายถึงว่าจะมีคนให้เงินมาหรือไม่นะครับอาจจะมีญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ให้เงินก้อนใหญ่มาอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นเงินโบนัสพิเศษปลายปีอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่สามเหรียญ มาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายนะครับผมนี่คือไพ่บทสรุปนี่คือไพ่10เหรียญไพ่10เหรียญนั้นคือไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่มากๆคนที่ได้ไพ่ใบนี้บอกได้เลยนะครับว่าเตรียมเฮงเตรียมเฮได้เลยนะครับไพ่10เหรียญนี่นะครับผมก็หมายถึงว่าเป็นไพ่มหาเศรษฐีคนที่ได้ไพ่ใบนี้จะได้เงินได้ทรัพย์ก้อนใหญ่เข้ามาก็คือเงินจากนี้แหละนะครับก็หมายความว่าอาจจะเป็นโบนัสค่านายหน้าค่าตัวแทนค่าส่วนต่างอะไรต่างๆพวกนี้หรือแม้กระทั่งเงินที่เกิดขึ้นจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโอกาสที่จะมีโชคใหญ่ส่งท้ายปีแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่10เหรียญนั้นยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีตุลนะครับผมที่ประกาศขายที่ขายทางขายบ้านขายคอนโดขายอาคารพาณิชย์กันเอาไว้ติดประกาศไว้นานแล้วแต่ว่าขายไม่ได้สักที พอเข้ามาสู่ในช่วงปักแรกเดือนธันวาคมนั้น จะมีคนติดต่อเข้ามาแล้วก็จะตกลงซื้อขายกันได้ เตรียมรับเงินรับทรัพย์ ตั้งแต่หลักแสนหลักล้านหรือว่าหลายล้าน หลายสิบล้านก็มีนะครับผมก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ทำเลบ้านของท่านนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่10เหรียญนั้นจะส่งผลดีต่อผู้ที่เกิดราศีตุลที่ทำธุรกิจการค้าการขายที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ คนที่เป็นเจ้าของโครงการหมู่บ้านจัดสรรหรือว่าคอนโดนะฮะแล้วก็ยังรวมไปถึงว่าบางทีบางท่านนั้นที่มีการจัดสรรที่ทางมีการแบ่งขายอะไรพวกนี้ คนที่รับฝากขายบ้านมือสองก็จะดีนะครับจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเงินก้อนใหญ่ก้อนนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าอาจจะมีโชคมีลาภจากไพ่เดอะมูนก็คือมีโชคมีลาภจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นตัว ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเทพเทวดาทั้งหลายนั่นเองถึงเวลาแล้วที่ท่านนั้นจะได้รับโชคใหญ่จากเขานั่นเองรับเงินก้อนใหญ่ไปเต็มๆเลยนะครับผู้ที่เกิดราศีตุลครับในช่วงของเดือนสุดท้ายของปีนั้นผู้ที่เกิดราศีตุลนี่รับเงินกระเป๋าตุงเลยทีเดียวนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีตุลกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างตัวท่านเองมีไพ่2ถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่7ไพ่2ถ้วยก็คือไพ่1ใน3ของไพ่ความรักที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้จะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่หรือว่าคนรักของท่านนั้นบางทีอาจจะเป็นคนใกล้ตัวอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานทำงานด้วยกันนะครับแล้วก็มีการคลิกมีโอกาสที่จะพัฒนากลายเป็นคนรักคู่รักต่อไปนั่นเองนะครับ คนรักคู่รักของผู้ที่เกิดราศีตุลที่จะเข้ามานั้นบางทีอาจจะเป็นคนแดนไกลนะครับอย่างเช่นไพ่ Page of Wands นี่นะฮะอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆหรือไม่อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันกับไพ่ King of Cup นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าบางทีคนรักคู่รักของผู้ที่เกิดราศีตุลนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาแต่ว่าชาวต่างชาติในที่นี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติที่อยู่ในเอเชียเช่นอาจจะเป็นคนจีนคนญี่ปุ่นไต้หวันนะครับคนเกาหลีใต้นะฮะรวมไปถึงคนอินเดียหรือว่าคนตะวันออกกลางในลักษณะแบบนี้นั่นเองแต่ว่าคนรักคู่รักของท่านถ้าเป็นไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะได้คนรักคู่รักที่มีจิตใจดีอบอ้อมอารีนะครับบางทีอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุต่างกันค่อนข้างเยอะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายเป็นคนที่ผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้วอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าคนนี้นะครับจะช่วยเหลือ support ด้านการเงินด้านการทองของท่านได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่ผู้ที่เกิดราศีตุลต้องระมัดระวังก็คือไพ่2ใบนี้ครับนี่คือไพ่5ไม้เท้ากับไพ่ The Moon ไพ่5ไม้เท้ากับไพ่ The Moon นั้นให้ระวังให้ดีนะครับคู่รักชาวราศีตุลจะมีโอกาสทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับบางทีอาจจะเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องในลักษณะแบบนี้นะฮะคุยกันไปนะฮะมีความคิดไม่ตรงกันก็เลยทะเลาะกันบ่อยๆนั่นเองแต่ไม่ถึงขนาดที่ว่ามีการเลิกรากันหรอกนะครับก็คือทะเลาะเบาะแว้งกันโกรธกันงอนกันสัก30นาที1ชั่วโมงเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีเดี๋ยวก็ทะเลาะกันต่อในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับก็คือหมุนวนกันไปนั่นเองครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีตุลประจำปักแรกของเดือนธันวาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2566 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีตุลทุกท่านเลยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปพัฒนาปรับปรุงช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ